ความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตของคุณ มันไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณจะสำเร็จไม่ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอดีตไม่เท่ากับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอดีตไม่เท่ากับปัจจุบัน วันนี้คุณมีโอกาสเป็นผู้เลือกครับ เลือกว่าจะคบกับใคร เลือกว่าจะทำอาชีพอะไร เลือกว่าจะคิดแบบไหน เลือกว่าจะเชื่ออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คุณไม่เชื่อตัวเองเลย แต่คุณจำเป็นมากครับที่จะต้องเชื่อตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้อดีต มันสร้างความเป็นจริงในวันนี้ คุณจะต้องเชื่อตัวเองว่า ตอนนี้ฉันจะสร้างหนทางใหม่ จะสร้างน่านน้ำใหม่ จะสร้างธุรกิจใหม่ในแบบที่ฉันต้องการ ฉันออกแบบชีวิตของฉันเอง แล้วแน่นอนครับ เมื่อคุณกำหนดวันนี้ได้ดีมากเท่าไหร่ จากความคิดความเชื่อความรู้สึกและการลงมือทำอนาคตจะเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ และนั่นหมายความว่าคุณสามารถกำหนดภาพในอนาคตคุณได้ แบบไม่ต้องสงสัยครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่คุณรู้อย่างแน่ชัดว่ามันเกิดแน่นอน เพราะทุกอย่างที่คุณทำในปัจจุบันนี้คือ ฉันจงใจสร้าง พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันจงใจสร้างโอปป้าอิสานมาสโคต nlp สวัสดีครับ